ครับสวัสดีนะฮะสำหรับมิตรรักชาวเรือยนต์ท่านที่รักทุกท่านนะครับกับผมช่างเอเลื่อยซิ่งนะฮะหรือช่างเออะไรดีเซลคนเดียวคนเดิมนะฮะเสียงเดียวเสียงเดิมหน้าตาเดิมๆนะฮะ ก็จะมาสาธิตการปรับจูนนะครับตัวนี้ผมสตาร์ทไปแล้วนะรู้สึกว่า จะผมโช้คแล้วสตาร์ทแล้วรู้สึกว่าจะ เร่งได้หน่อยเดียวนะครับเร่งได้ไม่เยอะนะครับไม่แวดไม่เวิร์ดนะครับสเปคแบบนี้ผมก็ คนบ้านๆเลยสิแต่ผมไม่ชอบนะฮะก็คือ ท่านใดที่ชอบนะฮะสเปคแรงๆก็ปรับจูนเอาเนาะแต่ถ้าสั่งจากผมก็ผมจะปรับจูนไปให้นะครับ แรงไม่แรงผมไม่รู้นะฮะอยู่ที่การปรับจูนนะฮะ ท่านใดที่สั่งซื้อเครื่องจากผมผมจะปรับจูนไปให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้เครื่องก็จะอุ่นๆหน่อยเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะถอดตัวลดกำลังอัดนะฮะมาจากโรงงานนะเนาะ คนที่ทำการจัดส่งให้เนาะพนักงานนั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามา ปรับจูนกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะกับรุ่น สวีน่านะฮะ SV 5800นะฮะบล็อก5800นะฮะสวีน่านั่นเองนะฮะตาหัวนกอินทรีนั่นเองนะครับ ผมก็ขายไป หลายตัวแล้วนะครับตัวนี้นะครับรู้สึกว่านะฮะผมก็สั่งมาเรื่อยๆนะครับของเพิ่งจะมาถึงวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะฮะเอามาเติมน้ำมันเบนซินนะครับ95นะครับผสม2ฝานะฮะ หรือจะ3ฝาก็แล้วแต่นะฮะต่อ1ลิตรนะครับ กับผมตอนนี้นะฮะก็ไม่ ตัวนี้จะเป็นระบบแยกนะฮะตามที่ผมเคยบอกไปนะครับจะเป็นระบบแยกนะฮะแต่ไม่ต้องใช้แยกนะครับดึงแค่โช้คนะฮะ แล้วสตาร์ทพอดังแม่นขึ้นมาทีนึงแล้วก็ปิดโช้คนะฮะเพื่อพอดึงขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทแม่นมาทีนึงปุ๊บปิดโช้คเราก็ไม่ต้องไปดันนะครับไม่ต้องไปดันแบบนี้นะครับ เราก็ดึงไว้ค้างอะไรเงี้ยพอติดแม่นขึ้นมาเราก็กดไกนะครับมันก็จะเด้งนะฮะมันเด้งกลับเป็นออโต้โช้คนะครับ มันจะเป็นโช้คอัตโนมัตินะฮะออโต้นะครับกดไกปุ๊บเด้งกลับนะฮะตอนนี้เรามาสวิตช์เปิดนะฮะแล้วก็สตาร์ทเลย นี้เราก็ ถ้าเราเคยชินปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าอะไรมัน ค้างคาอยู่นะครับเราก็มาถอดกรองดูเนาะ ว่ามันมีลูกยางอะไรอุดอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ถอดทำดูนะครับ เพราะว่าผมเคยนะครับตอนที่เอามาเครื่องแรกนะฮะก็จะมีลูกยางอุดอยู่ดำๆนะครับ ถ้าไม่เอาออกมันก็จะหายใจไม่สะดวกนะครับดูดอากาศไม่สะดวกนะฮะมีแต่น้ำมันออกขาวเขียวอีเลยนะฮะ เนี่ยฮะตัวนี้นะครับ ดำๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่ใช้นะครับผมก็จะไม่ถ้าส่งให้ลูกค้าผมก็จะไม่ใช้นะครับตัวนี้ก็ครอบไปเหมือนเดิมนะครับ หรือจะทำการจูนแบบนี้ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องครอบนะฮะถอดไปเลยนะฮะถอดไปก่อนนะทำการจูนแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่ตัวกรองอีกทีนึงแล้วเราจะรู้นะครับว่ามันแรงถึงขนาดไหนนะครับ เปิดสวิตช์ครับเปิดสตาร์ทครับ ก็จะประมาณนี้ครับเร่งไม่ออกนะครับแต่เมื่อกี้ไม่ มันดูดอากาศได้แล้วแต่เร่งไม่ออกนะแล้วก็มาเตรียม ไขควงปากแบนนะครับตัวเล็กนะฮะ มาขันตัว H กับตัว L กันนะครับเรามาปรับอากาศกันนะครับกับน้ำมันนะครับ เตรียม เครื่องดับนะฮะเราก็มาตั้งตัวทีหน่อยนะครับ ตั้งตัวทีขึ้นมาหน่อยนะครับให้มัน ตั้งรอบเดินเบานะครับ ให้มันได้นะครับ ใหม่ๆอยู่มันจะติดไอ้นี่ฮะจะติดไอ้ ตัวสายหัวเทียนนะครับ แล้วก็หาอะไรมันดันลงไปหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการหลบหลีกไม่ให้โดนนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปใหม่นะครับ ขันตัวทีนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าได้แล้วนะฮะขันตัวทีนะฮะตัวทีตั้งรอบเดินเบานั่นเองนะครับ นะฮะตั้งได้แล้วนะครับแล้วเรามาตั้งตัว H ตัว L เสร็จเรียบร้อยนะครับได้อากาศได้น้ำมันนะครับอากาศขันขวามาให้สุดนะฮะ นะถ้าเราปรับตั้งไม่ได้นะครับขันขวามาให้สุดนะครับ แล้วก็ตัว H ตัว L เนี่ยหมายถึงว่าตัว H ตัว L เนี่ยขันขวามาให้สุดทุกตัวนะครับถ้าเราปรับตั้งแต่ศูนย์ หรือของใหม่หรือมือสองไม่ได้นะครับปรับกลับมาทางขวาให้หมดนะฮะให้หมดสุดเลยครับแล้วก็ ตัวริมฝั่งขวาสุดนะฮะลืมนะฮะว่าตัว H ตัว L ตัวไหนฝั่งขวาสุดนะครับก็จะไปขันกลับมารอบครึ่งนะครับแล้วก็ตัวในสุดนะฮะก็จะขันมาประมาณ2รอบครึ่งนะครับคือก็2รอบพอดีนะครับ แล้วเราก็มาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ตั้งรอบให้ได้นะครับรอบเดินเบาให้ได้แล้วเราก็มาปรับจูนใหม่นะฮะกดเครื่องคันเร่งให้นานๆนะครับแล้วก็เร่งไปปรับไปเร่งไปปรับไปแล้วเราจะรู้ว่าน้ำมันกับอากาศผสมผสานกันได้ขนาดไหนฮะจะแวดหรือไม่แวดอยู่ที่เรา ฟังนะครับฟังจากเครื่องจริงๆนะฮะโดยหูของเรานะอย่ามาฟังจากในคลิปนะครับแต่วิธีสอนคร่าวๆก็คือให้ฟังนะครับ ให้ฟังว่า มันปรับจูนแบบไหนนะครับ เราต้องเร่งเครื่องให้แวดนะครับแล้วก็ เร่งค้างเลยนะฮะให้แวดยาวเลยครับไม่ต้องกลัวเครื่องจะสำลักนะฮะเพราะเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะจะ run-in มาตั้งแต่ ศูนย์ผลิตมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ตัวนี้ผมก็จะทำการประกอบนะครับใส่ไส้กรองนะฮะ ใส่ไส้กรองเลยนะครับ ให้ตรงนะครับ ใส่ไส้กรองเสร็จไปปุ๊บผมก็จะมาสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ว่าติดง่ายไหมนะฮะถ้าติดไม่ง่ายเราก็ต้องมาปรับใหม่อีกนะครับ เพราะว่ามันจะมี กรองอากาศเข้าไปอุดอีกทีนึงนะฮะว่ามันจะสะดวกหรือไม่สะดวกเราก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทนะครับ จบเรียบร้อยครับกับอีกหนึ่งคลิปสวีน่า5800นะฮะบล็อกตัวนี้กับช่างเอ เลื่อยซิ่งนะฮะสวัสดีครับ